ครับเราก็มาเก็บเหยื่อลูกปลานิลอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ ปลากายกำลังกินนะครับช่วงนี้ เหยื่อลูกปลานิล รอดูครับว่าจะได้ไหมครับวันนี้ ครับกดครับ ครับ มาแล้วครับ โอ้มาทั้งกอหญ้าเลยนะครับ ปลากดครับตัวนี้ โอ้ตัวที่สวยเลยครับ นี่ครับ พันกระหญ้าขึ้นมาเลยนะครับ โอ้นี่ครับตัวสวยครับ มาแล้วนะครับปลากายเราตัวแรกวันนี้ครับ โอ้นะครับดึงไปนู่นแล้วครับ ไปนู่นครับไม่ยอมครับ ขึ้นไม่ขึ้นครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ มุดอยู่ครับ มาข้างหลังครับ ครับอยู่ในน้ำนะครับ โอ้โห มีโดดโชว์ด้วยครับ ตัวแรกวันนี้นะครับ นี่ครับ ไซส์สวยนะครับ 2-3 โลครับ ขายไปแล้วครับ ขายไปแล้วก็มีปลากดครับ นี่ครับผม หมายตัวแล้วครับปลากดครับ ตัวที่สวยเลยนะครับ นี่ครับผม ปลาอะไรครับ ปลากดครับผม ตัวแล้วครับปลากดครับ ตัวไม่โตมากนะครับ มาแล้วครับปลากายตัวที่สองวันนี้ครับ ลอยๆนะครับ โอ้โดดครับ นี่ครับตัวที่สองนะครับ นี่ครับตัวที่สวยครับ ก็สองแต้มแล้วครับวันนี้ นี่ครับสองตัวแล้วครับ ครับปลากดครับหนูครับปลากายดึงอยู่ข้างหน้านะครับ กดก่อนนะครับ ครับตัวที่สามนะครับ มาแล้วครับปลากายครับ ไม่ยอมขึ้นนะครับ ครับมาแล้วครับตัวที่สามครับ นี่ครับผมตัวที่สามของวันนี้นะครับ ตัวแล้วครับ โหนี่ปลากดครับ กดใช้สวยๆเลยนะครับ อีกตัวแล้วครับผม กดครับผม นี่ครับ มีตัวนะครับกินคู่ครับตรงนี้ นี่ครับสองตัวครับ ครับปลากดตัวที่สวยนะครับ นี่ครับผม ครับมาอีกตัวครับปลากดครับ ตัวที่สวยนะครับผม นี่ครับ มาแล้วครับแต้มที่สี่ครับ ใต้ท้องเรือครับปลากายครับ ครับแต้มที่สี่ของเราวันนี้นะครับ นี่ครับผม แต้มที่สี่วันนี้ครับ ปลากายนะครับปลากายแล้วก็มาปลากดครับ ตัวที่สวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ มาเลยครับดึงแรงๆครับ โอ้ตะโกกใหญ่ครับ โกกินลูกปลานิลครับ โอ้นี่ครับ พันกับปลากดมาเลยนะครับ นี่ครับพันกับปลากดเลยครับ ไปเลยครับโอ้ตองครับตัวนี้ นี่ครับ มาแล้วครับแต้มที่5ครับปลากายครับ แต้มที่5ของเรานะครับวันนี้ นี่ครับแต้มที่5ครับ ปรากฏครับ ครับตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้มาดูผลงานนะครับผมเบ็ดหมดแล้วครับ ครับ ผลงานเหยื่อลูกปลานิลวันนี้นะครับ นี่ครับก็มีปลากาย5แต้มนะครับ แล้วก็มีปลากด ครับ แล้วก็มีปลาตะโกกมา1ตัวนะครับ ก็วันนี้ได้5แต้มนะครับปลากาย ครับปลากดก็เยอะนะครับ นี่ครับผม